และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับพี่แอดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้าคนสำคัญของ SES นะคะ ก็อยากจะขออนุญาตสอบถามพี่แอดนะคะ ถึงประสบการณ์ของการร่วมงานกับทีม SES เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ร่วมงานกับทางเซสนะคะ มาหลายปีละ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจน้องน้ำค่ะ น้องน้ำไม่มีอะไรที่น้ำทำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อะไรอยากได้น้ำจัดหาให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ทีม organize ทีมจัดงานทีม run คิวเป๊ะทุกอันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หาพิธีกรได้น่ารักเหมือนน้องพลอยน้องแชมป์ค่ะ
นะคะ
ทางสโรรักอยากได้อะไรทางทีมเซสสามารถจัดหาได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีการประสานงาน มีน้องๆทีมงานก็ทำให้ประทับใจในการที่เวลาเราดีลงาน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องด่วนเรื่องเรื่องอะไรมันก็สามารถที่ทำให้เราเราคนจัดงานสิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากให้ลูกค้าประทับใจในสิ่งใหม่ๆ
ค่ะ
เนื่องด้วยสถานที่เราจำเป็นต้องใช้ที่เดิม ทางเซสก็จะต้องเป็นจะต้องทำให้ให้เห็นความแปลกใหม่ของแต่ละงานแต่ละครั้งเพื่อไม่ให้ลูกค้าเบื่อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะลูกค้าก็จะเป็นร้อยกว่าสาขาของเราเนี่ยก็ทำให้อยากมาถ่ายรูปบรรยากาศใหม่ๆได้ทุกปีค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แอดด้วยนะคะที่เลือกใช้บริการกับเรานะคะ
ค่ะ
แล้วการจัดงานในวันนี้ในปีนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ การจัดงานในวันนี้นะคะในปีนี้อ่ะประทับใจมากเพราะว่าในเรื่องของเวทีคือเนื่องจากเราจัดสถานที่เดิมเขาก็จะเห็นเวทีมันเหมือนเดิมแต่ปีนี้แปลกใหม่อลังการมีบันไดขึ้นสวยงามแล้วก็เวทีก็สวยในตัวฉากก็สวยทำให้ปิดบังเสาโบราณเดิมๆซึ่งทำให้บรรยากาศดีแล้วก็งานทุกอย่างก็การจัดงานประทับใจค่ะวันนี้ทีมรันคิวก็ก็ดีค่ะค่ะ
ค่ะ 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 professional มากๆเลย่ใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะน้องพลอย
ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่แอดด้วยนะคะที่ได้มาแชร์ความรู้สึกนะคะของการร่วมงานกับทีม
ใช่ค่ะ
SES Party นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ